วิติอติเรกราโพนะโมพุทธายะสัมมาระหังจิตตังปกินเมกิตตังปริโสโสทายะปัจจยทานังสังมิอิติอิติสุขโตโหตุนะมีนะมานะจาริติข้าพเจ้าเป็นประธานปรมาตานธรรมวันนี้อรมาแตนแทนปู่ทำฟ้านแทนปู่สรสปรมาตอนให้ลูกให้หลานได้สวดได้เรียนได้เขียนได้อ่านปรมาตานทุกแขนงอรมาโตธรรมรุบันดาลธรรมเก้าโกปรมาแตวธรรมลองแก้วอรมาตาสุปเตเบโสปรมาตาสุปตามธรรมปรมาตาสุปไตยพระไตรอรมาตาสุปตาสาริกาปรมาตายกพ่อยอปูปรมาแตนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอรมาตาต้นมังกรมาตานใครขี้ข้านสวดมันก็ไม่เจริญอรมาตาต้นมังการมาตาสุปตูตาดูหูฟังให้เป็นธรรมใจเป็นกลางสังขารเป็นหลักนี่ติดแน่นอนปรมาตานสังขารของเราท่านเมื่อเจ้ามาเจ้าอะไรมาด้วยเมื่อเจ้ามาตัวเปล่ากลับไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามาเจ้ามีลูกมีเมียมีรถมีสำนักน้อยสำนักใหญ่ปรมาเตเจดีใหญ่สร้างวัดสร้างว่าคารวะญาติโยมเราท่านปรมาตันทำบุญทำทานทุกวันมีบริษัทโรงงานผลหนึ่งปรมาตึงวันหนึ่งปรมาตันสังขารเราเขาก็ถูกเผาไฟหรือฝังทิ้งปรมาติงไม่มีอะไรปรมาตรถก็ไปไม่ได้เงินก็ไปไม่ได้ทองก็ไปไม่ได้คนที่รักใคร่เมตตาขี้หึงขี้หวงปรมาตวงช่วงปรมาเตียเมียจากบ้านก็หึงปรมาตัวผัวจากบ้านก็หึงขี้หึงขี้หวงขี้ห่วงขี้ไม่สบายกินส้มตำหลายๆกินนมปรมาตมส้มตำหลายๆขี้แตกก็พูดสบายท้องดีตดนะโม สาธุได้ไหม โอ้ยฟังคุณ รวยไม่รวย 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 สาธุปรมาตินวันนี้รวยศีลรวยธรรมแล้วปรมาตาสุปตึงวันที่1 มีนาก็รวยเงินรวยทองทุกคนทุกท่านแล้ววันที่1จะหาสีแดงให้ปู่เดือนชัยผู้พูดสาธุอามะพันเต สาธุนะบาการยตาสุปไตยใครมีอะไรออกมาเลยนะที่นี่ปู่จะเชิญอรมาตามีบทบาทพระคาถาปรมาตอโสมาตอถ่ายทอดนี่หน่อยตอนนี้เป็นเสียงธรรมต่อไปเป็นเสียงธรรมเสียงในฟิล์มของไผของมันครูไผครูมันเจริญศีลเจริญธรรมเจริญสุขเจริญกายพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดทั้งนอกทั้งในตาก็เห็นหุ่งกวรมาตรงตรงมาติดจิตก็เห็นธรรมโอมมัมสรมาเติดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดณบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้าเปิดนะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธอริยติเวสสะปะการยติสังโฆ โอรมาเตวกานิมาติมาตาสุตตะเตเวโสโสมาตาสุเตเวสังโฆ อารณวัจจาเวเวโสธัมโมเทเวสังโฆสังฆาราสังโฆสังฆเตมานาตาปะปะมาคาอินาปะตังสัมมาตา สัมมาสัมพุทธเจ้ามังคาราวตาสุสังฆเตนะวรโยหันต เทเวสวานิมนต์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 มนต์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 นิมนต์นิมนต์เชิญพระเจ้าข้ามามามา ไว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 นิมนต์นิมนต์เชิญตุยาตาตาเทวตาริยเทวตาริย นามาริเวเทเวสาลนามาตาสุตาปเทเวสาลนามาจาลานังสุตังมังกังกนามังกเลเมเทเวสาโอมการมาตาวิชาวิจารามาติปุรุติมาติวิสารายตาสุตังกริยัง พุทธังธัมมังสังฆังพุทโธธัมโมสังโฆกัลลัมมาตาสุตังกเตเวสังกัลลัมมาตาสุตังกัมมังกันโต ต่อศีลต่อธรรมต่อเงินต่อทองต่อโชคต่อลาภต่อดวงต่อชะตาราศีต่อบุญเก่าบุญใหม่บารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินิมนต์เชิญทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังอายุวัตนังชีวิตังยานิปานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัตนังชีวิตังยานิปานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัตนังชีวิตังยานิปานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัง อายุวัตนังชีวิตังยานิปานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัตนังชีวิตังยานิปานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัตนังชีวิตังยานิปานังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังอายุวัตนังชีวิตังยานิปานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัตนังชีวิตังยานิปานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังอายุวัตนังชีวิตังยานิปานังสรณังคัจฉามินิมนต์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  พุทโธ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 โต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 กรยติวิสารนังอัตรยเอเนเมเตเวสัพพตารยนามาตาสุตาบารมีติบารมีติวาสปารามาตาบารมีหินาปตันปิตัมปกตาวิจารณาปตาพุทธปุระเยพุทธปัจเจวารมีนาปารามาตังสังมังกันตลัมมังกุศลมาตาสุปตังกมัลลัมเตเวสัพพุทธบารมีนังพุทธังธัมมังสังฆังพุทโธธัมโมสังโฆเทวรยติหินาปตังสุตังกริยนามังกัสรยะโอรมาตาสุตังกติเวนังกริยตาสุตังกติเวนังกริยติจารานังกัจจามิยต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 ิมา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 ยติยโตยโตยาโตอามาปเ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 ตเวสปการุยะ นามาปตานะโมพุทธายะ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 เดเวสัพพตานะมาปตานะโมพุทธายะสัพพตารยติจารานังกัจจามิติปิตินิตินาจาริตินิตินิตินิติโสมินาตังสรณังกัจจามิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตรโรปุริสสัมปตารติสัตตารุสานังพุทโธภควติสวากาโตภควตาธัมโมสันติริโกอาคาริโกเอปัสสิโกปะเดโกปัจจตังวิญโยเยติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาริดังจตาริปุริสาโยคาริอัตตปุริสาปุการะเอสัพพะวะโต สาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขินโยอัจฉริการณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโรกะตาเต กีจิงจีมาหน่อยอย่าไฟอย่ากาเรอย่าผาจิงจีบักรอดปอดปองใจนาวันพาผุนตกสางกับรอดปอดปองกองมองกลางสางลังมังกองต่อสองตองตองสองตองตองตองสองตองหูตองเห็นเจ็ดเป็นสมบัติไตไว้ใส่ไม้กอรมาตอตุนมาไตอะไรไม่ใช่ไว้สร้างมากองทำมังเจมารามาตาตุนามาตุนตุเป็นเดวะเจนมาตาตุตาปะตาบารามาตาตุเป็นปฏิเวสารยัง อรหังพุทโธธัมโมสังโฆปะการามาตังอรหังพุทธังธัมมังสังฆังอรหังพุทโธธัมโมสังโฆปารามาตังอรหังพุทธังธัมมังสังฆังอรหังพุทโธธัมโมสังโฆโตนะมะมะมะ พุทธบุญปรมาตาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ดวงศีลดวงธรรมกตาวิจาวาจาศีลหูทิพตาทิพ จิตจารปกติปอปองตำตองปองตำสอสองตองตองสอสองตองสอสองตองตองสอสองตองตองหูตองเห็นจนเจนเป็นเจนมันแลนเป็นจนมันกาอรังธรรมาสวากาโตสุปฏิปันโนพุทโธธัมโมสังโฆปะโกรยันโตโสมันนังการิยันตาปจาเปจาภูจาจันจานะโมนะโมนะโมนะคือแม่โมคือพ่อนะโมนะโมแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋านะโมนะโมนะโม ปรณาปฏิวารังกตินังนังกสลนังกสลนังกองวังกสลปอปังปังปังปอปังปังปังปอปังปังปอปังปังปังปอปังปังสอสองตองตองสอสองตองตองหูตองเห็นจนเจนมันเจนเวนลันจนมันปรมันจันปันสุนีมากันจันทคารพุทธราสุขเสาร์อาทิตย์ช่วยจรูการต่อมารองมาเสียงมาเมียมาแม่บอกกาจอบุญบุญกันมาตอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 100 พันหมื่นแสนล้านบุญกันวารามาเตเก่งหนอสาสีโวลาคิกเบยเขาจับวันตุสีโวไฟจึงเวนเอ็นในเทศเจนเวนตมบางกองตองบางกันต้อยลอยตุนบางกันโตสมาแตนหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเป๊ะเป๊ะนะมีนะมานะจาริติติ สาธุสาธุสาธุอนุโมทา มิ อริยันตานสุนมันตนลูกหลานทุกคนปรมาตันเราท่านทั้งหลายปรมาตานคือร่างสังขารเราอาศัยปรมาไตยคุณมารดามาเกิดปรมาเตสุดปตานกว่าเราจะเจอครูบาอาจารย์ก็หลายปีปรมาตาสุปแต่อรมาแต่ผู้ลำบากปรมาแต่ครูแรกของเราคือบิดามารดาบิดาปรมาตาปู่ย่าตายายของเราป้าลุงอาอาน้าบ่าวน้าสาวผู้อื่นมาทีหลังปรมาตังเราเกิดมาก่อนปรมาตอนเราจึงวรยายมาใจแล้วปรมาตาจึงมีหูมีตามีร่างสังขารปรมาตาสุนมาตอเราออกมาเรายังไม่เห็นอะไรพูดอะไรก็ยังไม่เป็นกรมาแต่ก็มีแม่นั่นแหละพ่ออรหันต์นั่นแหละพ่อนั่นแหละบอกสอนพ่อเป็นผู้หามาแม่เป็นผู้ทำให้กินปรมาตาพระคาถาบทหนึ่งบอกไว้ว่า พี่รักน้องเหมือนตองห่อขี้นะจ๊ะน้องรักพี่ก็ให้เหมือนขี้ห่อตองด้วยเถิดอรมาตายความหมายว่าปรมาตาสุปตานคนอีสานอริยตาสุนมันตอนป้อนลูกด้วยน้ำลายคายน้ำหมากอรมาตาเอาข้าวมาเคี้ยวเอากรมาตาข้าวอยู่ในหม้อไม่มีอรมาตาปรมาไตไปวัดปรมาตากวดวิหารลานพระเจดีย์หลวงพ่อให้ข้าวมาป้อนลูกอรมาตูลูกกินไม่ได้ปรมาแตนแม่ก็เลยเคี้ยวใส่ใบตองนั่นแหละพี่รักน้องเหมือนตองห่อขี้คือขี้ฟันของแม่เรา อรมาตีพี่รักน้องเหมือนตองห่อขี้น้องรักพี่ให้เหมือนขี้ห่อตองเหมือนแม่รักลูกนะที่รัก I love you love me love my dog อรมาตังรักฉันต้องรักสุมารักฉันด้วยอรมาตาเขาว่าบอกหมาอีหมาก็ยังเขียดปรมาเตียนเรียนจบสูงก็ยังว่าด็อกเตอร์ dog ก็คือหมาอรมาตินสินตาพระพุทธเจ้าสรุปลงว่าปรมาโตชยันโต ลงด้วยสุนัขตังสุมังครังสุนัขก็หมา dog ก็หมาหมาก็คือหมาอยู่แล้วอรมาตาสุปตาการยันโตโสปแตปัจจุบันลูกไปฟังความพ่อความแม่เพราะว่าปรมาแต่พ่อแม่แม่นั้นพ่อแม่นั้นไปซื้อนมปรมาตาปรมาตังในห้างในร้านมานมสัตว์มาลูกก็เลยปัจจุบันนี้มันก็เลยชนกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องอรมาตัดมันก็เป็นสัตว์ไปแต่พ่อของมันกับแม่ของมันปรมาตอปกตาทะเลาะกันไม่ได้อรมาตาสุปเตเยเวสาปไตแม่พูดอะไรพ่อต้องเชื่อเพราะว่าพ่อดูดนมแม่ประจำอรหัมเตมินะโมเตวะสุติอันโตวสังโฆมานามันเตเวสาปตูธรรมรูปบันดาลที่ได้กล่าวแล้วนั้นอริยันตันสุนมาตัมธรรมคือธรรมชาติทุกศาสนาปรามาตาสุนมาเตียนที่เรียนมาก็คือธรรมพุทโธหลังจากนั้นไปหลายภาษาอรมาตาทุกภาษาจะมาเป็นวาจามาเป็นลมปากให้คือจิตของปู่เรียนชัยออกมาอรมาตินเคยได้ยินได้ฟังได้เข้าใจปรมาตามโหสิกรรมพระเจ้าข้าปู่เรียนชัยมีครูบาอาจารย์ปรมาตาสุนมันแต่มีพ่อแม่ปู่เรียนชัยไม่ได้ฆ่าคนตายปรมาตายสุปฏิตปาดก็ยังมีพลาดปู่เรียนชัยก็มีผิดเกกีอาจารย์ครูบาอาจารย์เป็นนักกี้นักปล้นตีหัวหมาด่าแม่เก๊กเป็นบวชเป็นเจ้าอาวาสอยู่ปัจจุบันก็หลายพรรษาปรมาตาสุปตัวดีชั่วอยู่ที่ตัวไผตัวมันสูงขาวต่ำดำปรมาตัมที่เกิดมาไม่เท่าเทียมอรมาตีดีไม่เท่ากันชั่วไม่เท่ากันบาปบุญคุณโทษอรมาตาข้าวใครกินใครอิ่มบุญใครทำใครได้กรรมใครกรรมมันอรหันเตมินะโมพุทธายะบุญบาปไม่มีขายตามตลาดแต่ศีลธรรมมีครูบาอาจารย์คอยบอกสอนอยู่ใครสนใจโทรมานะโม
สาธุ
ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพติปาดิโนตาวตาจะอัมเมหิสัมปตังปุญญสัมปดังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาดานังดาดันตุสัตตายาสีลังรักกันตุสัพพนาภาวนาภิรตาหนตุกัจจันตุเดวตาคตาสัพเพพุทธาปรัปปตาปัญเจกานัจยังพรังอรหันตานันจะเตเชนารักขังบัน มีสัพพะโส ได้แล้วก็คัดไว้ คัจฉหังกรณิโย สาธุ คัจฉหังกรณิโย สาธุ คัจฉหังกรณิโย สาธุ ส่งท้าย Ahaṃ sukhito homi, niddukkho homi, avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino. ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญ อันที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญบุญด้วยกายวาจาใจแล้วนี้เทอญ แล้วทั้งนี้ ธ.ก.ส. เด้อ ฟังธรรมปู่เดชชัย แล้วทั้งนี้ธนาคาร หนี้ค่างวดรถ หนี้เช่าบ้านเขา ซื้อบ้านเซ็น ให้หมดหนี้มีสินสุผู้สุคน ทั้งผู้ชมผู้ฟัง Arahaṃ buddho namo buddhāya. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā pamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ
satipaññā
sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สาธุ มีใครสงสัยอะไรจะถามไหม ใครสงสัยจะถามอะไรได้เลยนะ เรื่องเกี่ยวกับธรรม สาธุ แต่ก็สร้างต่อมันแก้วไปหรอก อ้าว สวัสดี
สาธุ
ใครสงสัยบทไหน ข้อไหน อาจารย์ไหน ครูไหน ทำอะไร